เทศบาลไม่เห็นเลย
ขอบคุณมากสู้ๆนะครับทุกคน
นะหมาแท้ๆเลย
สู้ๆไม่เป็นไรครับใจเย็นเราเราเราเริ่มต้นกันใหม่ในชุมชนบ้านเรา
ไม่ขนาดว่าเพื่อนมาจากไกลยังอุตส่าห์มาช่วยภาคใต้ และคนโคราชยังมาช่วยปทุมจะมาช่วย และเทศบาลแท้ๆเนี่ยหมาแท้ๆ
ระวังครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมายของคุณลุงท่านนี้ครับนะฮะฟาดฟันถึงเทศบาลนะครับเทศบาลหาดใหญ่นะต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับอ่วมจริงๆครับเรื่องราวของนะฮะนายกเทศบาลของหาดใหญ่นะเคยพูดเคยหาเสียงอะไรเอาไว้เยอะแยะมากมายนะแต่กลับกลายว่าเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรพ่อแม่พี่น้องนะครับ และไอ้สิ่งที่บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะวันนี้เสียชีวิตเกือบสองร้อยแล้วส่วนเรื่องราวของบิ๊กโจ๊กก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้ว่านะฮะ การเสียชีวิตภาครัฐไม่ควรปิดประชาชนนะฮะจริงๆแล้วน่าจะมีการเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ที่รัฐบาลฝ่ายของภาครัฐบอกว่าเอาอยู่เนี่ยนะฮะเสียชีวิตเกือบพันรายโอ้โหพระเจ้าช่วยอย่าให้มันเกิดขึ้นขนาดนั้นเลยครับนะฮะถ้าเกิดขึ้นเป็นพันรายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห หนักจริงๆนะฮะสิ่งนี้ครับผมนะฮะ เรื่องราวของนายกเทศบาลผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับจบสิ้นแล้วเรื่องราวของที่อยากจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับเคยพูดเคยหาเสียงอะไรเอาไว้ทุกอย่างต่างๆนานานะครับพอชาวบ้านตัวเองเกิดเรื่องราวเกิดขึ้น นะฮะกลับกลายว่าไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือ ชาวบ้านได้จริง นะครับสิ่งนี้ครับ ผมเชื่อว่า ประชาชนชาวบ้านตาสว่างกันหมดแล้วล่ะนะฮะตาสว่างครับในสิ่งที่เกิดปัญหาแบบนี้แล้วนะฮะคนในพื้นที่ไม่ช่วยเหลือเลยแย่ครับขอเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของ สงขลาหาดใหญ่แล้วก็อีกหลายจังหวัดครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ ไปโดยเร็วครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ